วันนี้น้องนำโชคอยู่บ้านลูกค้าครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าพักไปกินข้าวไปกินอาหารกันหมดเลย น้องนำโชคก็อยู่บ้านธรรมดา มาไหม
เบา
Like a diamond in the sky. ร้องดังๆมันไม่ได้อยู่
เบาๆเบาๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยสมศักดิ์กูบอกว่าคุณเลย อย่าวิ่งกันมา
นั่งเลยครับ เอ้าเป็นวิดีโอไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดเสียงเองนะครับ
สองหกนะ นั่ง
อันนี้ก็จะเป็นภาพความน่ารักของน้องตอนอยู่กับลูกค้าครับ ลูกค้าก็จะเล่นได้ตามอัธยาศัยเลยครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ก็อันนี้ ไปบ้านลูกค้าครับ ก็ ใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้ก็ติดต่อเรามาได้ที่ช่อง เฟซก็ได้ครับเฟซก็ YOYOTHIN ครับ เนี่ยครับแอดเฟซมาได้ครับ YOYOTHIN หน้าเฟซผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ติดต่องานหรือ ติดต่ออยากได้น้องไปโชว์ตัวหรือไปเล่นที่บ้านก็ ทักมาได้ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็น้องก็เล่นบอลเล่น
ไม่ค่อยเล่นบอล
เวลาถึงบ้านลูกค้าเรา
เหมือนสโนขยันเล่นแต่บอล
ครับเพราะว่า เราจะปล่อยน้องเป็นอิสระเลยเพราะน้องเชื่องกับทุกคน เป็นมิตรกับคน และสัตว์ครับ
ไหนเข้ามาจับนำโชคให้หน่อย
ที่บ้านมีหมาแมวมีสุนัขก็ไม่ต้องกลัวครับ ว่าน้องจะไปกัดเพราะน้องอ่ะ จะเป็นฝ่ายกลัวหมากลัวแมวเองมากกว่า ที่จะมากัดน้องไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ